ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄก่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันสัน มื้อสันวันดีเนาะพี่น้อง เป็นมื้อวันศีลใหญ่เนาะ หรือว่าวันพระนั่นเองเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็ได้มาใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ ที่วัดบ้านนาโมง เมืองไชยภูทองเนาะ แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง แล้วตอนนี้เฮาก็ได้เตรียมเครื่องใส่บาตรเรียบร้อย ของใส่บาตรเรียบร้อยพี่น้อง ทางนี้
ສະບາຍດີ
ວະ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ທຸກທ່ານ ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນເດີ້ ມາເຮັດບຸນນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າໃຫ້ລືມຕິບເຂົ້າອີກເດີ້ ຊຸດນີ້ <laughs> ລົງຊຸດກ່ອນນະ ລືມຕິບເຂົ້າຫັ້ນນະ.
ນົມນີ້
ໃສ່ນີ້ ໃສ່ນີ້ ໃສ່ກໍໃສ່ ແມ່ກໍໃສ່
ກິນບໍ່ວະ?
ເລືອກໃຫ້ອ້ວນ ໂອ້ຍ ຕາຄື
ຕາຄືຕູບຂ້າງໜຶ່ງເນາະ.
ເປັນຫຍັງຄືຕາຕູບຂ້າງໜຶ່ງ? ໄປຈັບວ່າຊິເອົາເຊຍຕານມາເບິ່ງເນາະ.
ອໍ ເທົ່າໄຫຼ່ລະ? ແຕ່ມາຈ້ອຍນີ້ລະ ມັນໃກ້ໆ ວ່າ ມາ ມັນກິນອ່ະ ມາ
ມາເດີ້.
ມາພີ່ນ້ອງ ລົງເອົາບຸນນຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ລືມ ບໍ່ຢາກກັບ.
ໄປຫວານນ້ຳອ້ວນນະ ບັກມຸ້ງ ນີ້ນະແມ່ ແມ່ທຳໄມມັນເສຍ ມາຕາມຊາດາວເງືອກເຂົາວ່າ.
ไปจูบเอาของในคันแม่มาจีบให้นะ แม่กับภาษา
คนก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สุดหล่อเลยนี่
เนาะ ถือว่าเป็นผู้นำพาตอนนี้เนาะ เอาเด้อ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ เม ตะลุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาถะวิสะเม ยักขา คันธัพพา นาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัม ภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัม ภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัม ภะทันตา สาธุ สาธุ ผู้ข้าขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลาย เชิญสถิตอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้า โมทามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต Visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sāgamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Sādhu āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Saṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ketuṃ vādābhiropitamanaṃ atisabbapāpaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ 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 manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā sabbasaṅkhātaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhā
ມາຜູ້ດຽວບໍ່?
ແມ່ນ.
ນ້ອງມວຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ມາ?
ບໍ່ໄດ້ມາ. Ānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ถ่ายเฮียงดูโลดไหม
แม็กนะ
เออ แม็กนะ เฮียงกับพ่อกับแม่เลย
เห็น
เขาเจ้าว่า โอ้ เจ้าพ่อเนาะ คือกัน
มันก็มีไปส่ง ใครเห็นอยู่ไทยนะ เจ้าเลี้ยง เวลาเอิ้นนี่คนจะเบิ่ง มันขึ้นมาให้เบิ่งเลย อยู่ไทยนะ
เจ้ามาไทยกินได้ แต่เจ้าหักขานี่มันก็เลี้ยงบ่ได้
ว่าเบิ่งมามันบ่หลายหนึ่ง มาให้คนเบิ่ง
กระป๋อมเฮานี่แล้ว กระป๋อมได้แต่หักขา มันก็เลี้ยงบ่ได้แล้วเนาะ เออ คันอยากเบิ่ง เอาตัวอย่าง หัวซุบเข้าหางกิน ออกบ่ได้ดอก คันเอาถุงยางซุบใส่หู แต่ไปหาย่างบาดคนแล่นคู่เด้ เด้อ ถุงยางซุบใส่หูเด้ คนแล่นมาเฮาก็บอกเด้อ
ขาวดีจอนพร
ขาวดีจอนพร
ป้อนใส่บาตร
ป้อนใส่บาตร
ขอให้เป็นของทาน
ขอให้เป็นของทาน
ขอให้เป็นขัวตะพาน
ขอให้เป็นขัวตะพาน
ไต่ขึ้นเมือเมืองฟ้า
ไต่ขึ้นเมือเมืองฟ้า
ทางหลัง
ทางหลัง
ขอให้มีกองผ้า
ขอให้มีกองผ้า
ทางหน้า
ทางหน้า
ขอให้มีต้นกะละพฤกษ์
ขอให้มีต้นกะละพฤกษ์
ผู้ข้านึกสิ่งใด
ผู้ข้านึกสิ่งใด
ขอให้ได้
ขอให้ได้
สมความมุ่งมาดปรารถนา
สมความมุ่งมาดปรารถนา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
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 สุทินนัง
สุทินนัง
วัตเม ทานัง
วัตเม ทานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
สังขตัง โหตุ
สังขตัง โหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
คือวัตถุทานของพวกข้าน้อย
ของพวกข้าน้อย
ได้ให้ดีแล้ว
ให้ดีแล้ว
ขอจงเป็น
ขอจงเป็น
วัตถุทาน
วัตถุทาน
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ถึงความสิ้นไป
ถึงความสิ้นไป
แห่งอาสวะ
แห่งอาสวะ
กิเลส
กิเลส
ในเครื่องดองสันดาน
เครื่องดองสันดาน
ขอจงถึง
ขอจงถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้านั้นเถิด สาธุ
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 อิมานิ
ตอนหยาดน้ำอยู่เทิงบ่ได้ถ่ายครับพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาถ่ายก่อนพี่น้อง ตอนเฮาหยาดน้ำใส่ใบสี ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ມັ່ງມີສີສຸກ ເງິນທອງ ລ່ຳລວຍມາໜ້າເດີ້. ສາທຸ.
ແກ້ຝາຂາວອອກໃຫ້ມັນເຫັນ ທຳມະດາມັນເອົາຂຶ້ນຈາກຕູ້ໄວ້ ມັນເຮົາກໍໄປບໍ່ທັນໄດ້ແກ້ຝາຂາວອອກຈາກຕູ້ ເອົາອອກໄວ້.
ໄປ ພໍລະ. ກ່ອນໃສ່ ເອົ້າ ລູກ. ອີພໍ່ເພິ່ນມາໃສ່ເຂົ້າທາດອ່ະ. ຮະ?
ເຂົ້າບູຊາແລ້ວ ແລ້ວ.
ແລ້ວລະ.
ແລ້ວ ແລ້ວ.
ໄມ້ນີ້ມຸງຫຼັງຄານີ້. ຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາເສັດສິ້ນຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນໃສ່ນ້ຳ. ໂອ້ຍ ແດດກະແດດ. ໂອ້ ຮ້ອນ.
ຮ້ອນເນາະ.
ອີ່ມບຸນພີ່ນ້ອງ ເອົາບຸນມາຝາກ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານເນາະ ໄດ້ຮັບບຸນກຸສົນເນາະ ຄັ້ງນີ້ເນາະ ແລ້ວກະໄດ້ຂໍໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນເນາະ ມາຮັບມາຮອດເຖິງເນາະ ທີ່ໄກ່ຕັກບາດຢາດນ້ຳໃຫ້ໃນມື້ນີ້ເນາະ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນຂອງໄກ່ເນາະ ໃຫ້ໄດ້ມາຮັບເອົາສ່ວນບຸນທີ່ໄກ່ອຸທິດໄປໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄກ່ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ມັ່ງມີເງິນທອງສີສຸກ ລ່ຳລວຍມາໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຄອບຄົວ ເປັນຄອບຄົວທີ່ສຸກສັນ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.